แต่ลึกแต่ว่าโอเค
อ้อ
อ้าวเฮียไอติไม่โดน
<laughs> แต่เชี่ยนี่มันของราคากลาง2ชิ้นเลยนี่หว่า อย่างกับเล่นดอท คือของราคาถูกค่อยขึ้นไปแพง
แตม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  ทุกคนถลุงป้อม
พวกเรารวมบันไซ ไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ยโยเฮ้ย เอาเชี่ย อีกกูตีแรงมากก่อนมันห่วง กูลาดอ้าวไม่ได้
มึงจะรักตัวที่ DPS เจ๋งๆในเกมนี้ไม่ได้เลยเว้ย
อืม
อุ้ย
อ๋ออักนี่ชิ้นแรกอะ
สาหัส
รำคาญกว่าละไอ้เหี้ยคาถาสโลอีก
<laughs>
ใจเย็น
จะเหมือนตัวกีป่ะ
มันมากันสอง
มึงคุยกับใครเนี่ย
ไอ้ใหญ่
มาคุยกับลัมเบิลอะ
คุยกับกู้อยู่เลย
โอ้
ทำไมกูไม่ใส่ชาโดว์แฮนด์มาวะชาโดว์แฮนด์จงเจริญ เป็นองค์กรที่กูชอบมากและเกลียดมากในเวลาเดียวกัน
ใช่ Shadow Hand กูไม่เข้า มันเท่นะแต่กูไม่เข้าใจคิวเลนอย่างหนึ่งแม่ง
มันเท่นะ
<laughs> จับหลานตัวเองมา เป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่
ไอ้ค่าไถ่
<laughs> จะ
เดี๋ยวฟัก
ค่าที่ตัวเองจะเป็นนายกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออ แล้วตัวเองไม่จะเป็นนายก
เป็นนายกลุงตู่เนี่ย
ทำหลานไหมเป็นตัวประกัน กูแบบมึงทำไปเพื่ออะไร
มึงทำไปเพื่ออะไรสุดท้ายมึงก็ส่งคืนแบบไม่ได้เงินสักบาทอะ คุ้ม
ผม
อะไรคือการถือคาถาแล้วใช้มือยิงเลเซอร์วะ
อะไรวะ
นะ
เนเต้
แต่เงี้ยมีเลเซอร์ให้ยิงด้วยเหรอวะ
มันไม่ใช่เลเซอร์
ยังไงปิ้วปิ้วไงปิ้วปิ้ว
มันเป็นพลังเวทลมของเอเนเต้คุง
มันไม่ใช่เลเซอร์
ปิ้วปิ้ว
เขา
แต่มันถือคาถาแต่มัน ตีธรรมดา
มันมีบั๊กทาจิอยู่ไม่ใช่เหรอวะบั๊กมันทำยังไงวะ
อะไร รอเคมสองเวฟแบบมัน
มึงต้องเก็บหลังกับขวามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ไอตัวเชี่ยนี่บั๊กเยอะเนาะ
โอ้โห ตัวที่ไหนที่มันมี mechanic เล่นเยอะๆบั๊กบ่อยแต่เน็ตก็เคยมีแอนตี้สองครั้ง
อืม ใช่กูเคยใช้อยู่ไอ้เหี้ย
หมายถึงที่ปรับใหม่นะ หมายถึงที่มันปรับใหม่มานะไม่ใช่อันเก่าอันเก่ายังมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โดนซอยมันๆไปกูนี่แหละโดน เฮ้ยเฮ้ย หารู้ไหมกูมีลมสองตัว
ใช่ double roam
เอามา อ้า
อ้าวเชี่ยเพื่อนกูโดน
ก็ทำไมถึงอยู่พุ่มหลังกูล่ะทำไม
เพราะพวกเราไม่อยากโดนงัด
ทำไมก็ไปกู
โลมก็มีหัวใจ
ทำไมก็ไปกู
กูอ่ะไม่ควรรับเว้ย ไม่ใช่กูที่ต้องไปรับ แล้วมันไปทำไมวะเนี่ย
เอ้า แบทกู
แล้วมันไปทำไมวะเนี่ยคลิปยังเข้าอยู่เลย
ตัวหนาๆโง่ๆยืนด้วยกันสองคนในสัตว์ ฆ่ากันไม่ได้ แต่ถ้า late game แล้วก็มึงเจอกูแน่มอทอส
มึงลองออก damage ทุกชิ้นดิมึงปาดมูคอสทีครึ่งหลอดอะ
กูไม่ต้องเล่น
ไม่ดวงอยู่บน
กูไม่ต้องเล่นผสมแท้งเหรอตอนเนี้ย
ไม่กองเรียงสิวะกูแค่หมายถึงลองออก
มึงออก full damage มันจะขำมาก
มึงออกกัดเงือกออกกัดเงือกฟอสเคปแล้วก็กูเรียวแบงอ่ะไอ้ดาบเวกอะดาบกลางเวก
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบกูแบบมีทั้งเกาะมีทั้งกันเวทเลยใช่ไหมมี damage ด้วยแต่ได้หลายอย่างละนิด
ใช่ มี damage ด้วย
แต่ได้อย่างละนิด <laughs> สุดยอดไปเลย แต่ได้ทุกอย่างเลย
ใจทุกอย่างไง
เอา
เฮ้ยกูโดนป้อมต
เทได้อียู่
สบายลัมเบอร์
มันวิ่งไปคลิปกลางแล้วอ่ะไม่ใช่อ่ะ
ดึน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 
ตึงตึง ตึงตึง
ไม่เหมือนตา
แต่เกมที่แล้วแม่งอย่างนั้นจริงไอ้สัตว์แม่งวิ่งคลิปกลางแบบ
เออ รวยด้วยกันไง
แท็กแบบห้องตาย
ไอ้เหี้ยแม่งลงกันโคตรหน้าไอ้เหี้ย
แม่งรวยด้วยกันด้วยตาที่แล้วนี่เงินแบบสูสีกันหมดเลย
แท็กแบบห้องตาย
ไม่มีใครแบบ
ก็แน่สิไอ้สัตว์กอดคอนอยู่ป้อมมิดเลน
มีแค่กูจนอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอ้ยเหมือนมึงเพิ่งสั่งที่อะไรเสร็จแล้วมาต่อไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่แดกกูลองนะไอ้ด้วงกูมีแดชสองสเต็ป ครับ
แต่กูไม่มี
ทีแบ็กกูมาแล้ว เต็มเต็มเต็ม
แตมแตมแตม กูโดนกูโดนกูโดน
แบทแมนบอกว่ากูอะ ไม่มีเว้ยกูอยากจะใช้พลังเงินตบหน้าพวกมึงอะไรเงี้ย เพราะกูรวย
ฉันไม่มีพลังวิเศษแต่ฉันมีเงิน
ฉันไม่มีพลังวิเศษ
เพราะฉันคือแบทแมน
I am Batman เพื่อนกูโดนด่าว่ะ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
แต่ลึกแต่ว่าโอเค
อ้อ
อ้าวเฮียตีไม่โดน
<laughs> แตก
ไหนนะคนหรือป้อม
อุ้ย
อุ้ย
แกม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 
ไอโจมามึงกลับมาเคลียร์เอาแค่มึง
โอ้เชี่ย โอ
skill สอ้งมันกัน safe zone ไม่ได้ ความรู้ใหม่
เกิดการเรียนรู้ระหว่างเล่นไอ้เชี่ย
safe zone ไม่นับเป็นซีซีไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ย
เชี่ยนี่มันของราคากลางสองชิ้นเลยนี่หว่า อย่างกับเล่นดอท คือของราคาถูกค่อยขึ้นไปแพง
แกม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  ทุกคนถลุงป้อม
พวกเรารวมบันไซไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ยโยเฮ้ยเอาเชี่ย ตีกูตีแรงมากปันไม่ต้องห่วง กูลาดเอาไม่ได้
มึงจะรักตัวที่ DPS เจ๋งๆในเกมนี้ไม่ได้เลยเว้ย
แตกไป
มันเจ๋งๆสุดๆไปเลยเว้ยลองจากคาเฟนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยดวงโอ้ย เสียวเสียวสันหลังอยู่เหมือนกัน มันจะมอทอสมันจะบอกใครมากันไหม ไม่ละกลับดีกว่าไม่อยากเสี่ยง
บอกแล้ว
น่าจะบอก
ด้วยเซตแล้วอาจจะเป็นดวงก็ได้
โอ้ยถ้าอยู่ต่อเลยกูแตกแล้วเมื่อกี้
โอ้ด้วงติดปีก
ไอ้ ยิ่งกว่าดวงอีกไอ้เหี้ย
พญาด้วง ยืนกับกูก็รำคาญหน่อยนะ
ดีนะกูเคลียร์คีปให้แล้ว
เอว <laughs> ยืนกับกูก็รำคาญหน่อยนะเพราะมึงจะโดนโป๊ะอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
ถ้ามึงอ อกคาถาสโลชิ้นแรกนะเว้ยจู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสาหัส
อ๋ออันนี้ชิ้นแรกอะ รำคาญกว่าละไอ้เหี้ยคาถาสโลอีก
<laughs> ด้วงมึงโดนแบบนี้2 รอบแล้วนะเว้ย แบทแมนกูบอกว่าไอ้เฮียนี่แม่งมาลัดกูอีกแล้ว
แทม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 
เอา
ดวง
ด้วงแม่งเอาใบแบ็กมาว่ะ เทลอยู่บนนะ ฟาร์มมัน
ดวงอยู่ตรงนี้วะ
แล้วถ้ากูได้อูเลลแบนแล้วกูออกอะไรต่อฟอร์เคปเหรอ
โอ้ไปแล้วแบทแมน
ไม่มึงต้องออกฟอสเคียบก่อนอูเรียแบงสิวะ
อ้าวกูซื้อ อูเลลแบนมาแล้ว
นั่นก็ฟอสเคียบแล้วก็ชิวออฟลอส
โลกแห่งความพ่ายแพ้
ลอยของศูนย์หาสักกลางหากไอ้เหี้ยละ
ลอส
อ๋อเหรอ
ลอสไม่ใช่โรสสัตว์ ก็เหมือนกันแหละแค่มันใช้คนละความหมาย
อ้าวไอ้เหี้ย พุ่งติดกำแพง เกือบ ใจเย็นเทล รอกูได้ฟอร์เคปก่อนเดี๋ยวสู้ด้วย
สะบัดเข้าที่หน้า
เพื่อนกูบวกกันมันเลยสัตว์ กูสู้เพื่อน กูนี่แบบเหงาก็ชายสุดเหงาอีกอะ
อุ้ยอุ้ย
กำลังมาละ
บายแบ็ก ไอ้แบ็ก ตู้มปาด ปาดไม่โดน
โอ้ยเหี้ยโอ้โหซีซี
มันแข็ง
300% ในสัตว์กูโดนอะไรไปบ้างเนี่ยเมื่อกี้ กูโดนยกโดนใบโดนอะไรอีก โดนดกโดนใบโดนงัด เหรอ ไม่กูโดนทุบ กูหายไปเลย
โดนโบกหัว
แม่งกดแข็งไอสัตว์เอาไว้เถอะ กูไม่น่ามาว่ะกูน่าจะเป็นชายสุดเหงาอยู่เหมือนเดิม
โอ้ในที่สุดกูได้เรียนป้ามิดแล้ว
แต่มีคนไปหานะ
ระวังด้วงนะ
กูมาละ
ใจเย็นโลให้แล้ว
เกต
ต่อยป้อมมันจับ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮียเลือดกูเหลือแค่นี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบแตกกู เอ้า
อ้าว
ไม่เป็นไรจูเดินมาทางนี้กูเมียนติ สวย
เงี้ยว
งอ กูมีแต่ดิวมันโง่
โอ้ยเฮียเอ้ย ซีซีอะไรมันจะขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเซฟโซน โอ้ยเงืดเงืด
เฮียซีซีแม่งหนาจัดอะฝั่งตรงข้ามอะ ทำอะไรไม่ได้อะนะ
เอวยิงโคตรงืดเลย
อืม
ไป1 vs 3มันจะทำอะไรได้อะ
เจ้า
อืม
พระเจ้ามันโดดมอทอส
โอ้ สองคน อยู่กับกู
ไม่สามารถอยู่ต่อได้แล้วไว้จริงๆเมื่อกี้มึงอติเข้าเทลน่าจะตายอยู่ไหม
อะไร
ใช่ อย่าลืมว่าตัวมึงอึดนะ
กลัวดวงโดดทับทีเดียวหายดิ มันทับเป็นเปอร์เซ็นต์อะ
แต่แล้วแบบแมนโอ้โห
โอ้
แบทแมน
เงี้ยว
พลังกูรวยไม่สามารถใช้ช่วยมึงได้เลยสินะแบทแมน
มันไม่ใช่พลังวุ้ย
โอ้เพื่อนมันเยอะว่ะ ออกมาก่อนเลย
โชคดีถือว่าเป็นพลังได้หรือไม่
น่าจะได้นะอย่างลัคกี้แมนอะไรเงี้ย
มึงพวกกลุ่มเพื่อนต้องรีบจบ
อืม กูออกอะไรต่อวะไอ้ปันดาบแดงเหรอ
ไอ้ปันกับโลมสองตัว
ดาบแดงก่อเกิดก็ได้ดาบแดงก็ได้ แปะโดนสักที
เอาเฮียกูเคลียร์กลางอยู่ ไม่เป็นไรกูมาปิดหลังแล้ว
ยิง
โอเคน่าจะจบได้ละ
ไม่โดน
โอ้ยเชี่ยวจูว้าวสุดยอดไปเลยเพื่อนเอ้ย
สวย
สวยสุดๆไปเลยว่ะ
สวย
Surprise
ไอ้บัดดีเทล
Surprise motherfucker
ยวก
เฮ้ย
โดนไป 2,000 เนาะโอ้บัดดีคิกซี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วน่ะปาดไปโอเคเนี่ยสวย
โอ้ยป้อมยิงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูจบให้อยู่ โอ้ยโอ้ ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่โอเค จบละ
ตีป้อมเบากันชิบหายเลยไอ้เหี้ย
นั่นดิ แต่ก็จบนะ
ไอ้เหี้ยแบทแมนมาช่วยตีป้อมก็จบเลย
แป๊บเดียวเขาเอา
แบทแมนบอกว่าตีอยู่
กูก็ตีอยู่ตีป้อมบนไง
แต่
ตีอยู่แต่มันป้อมปูน
<laughs> ตีป้อมนอกไม่ช่วยอะไร
เกมนี้ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
กูรู้สึกไม่ทำอะไรเลยกูแค่แบบ
ตึงดิ กูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
กด skill มันๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่คือกูต้องมาอยู่กลางกว่ากูจะมีโลมสองตัวไอ้เหี้ย
เราไม่ไปหา
ไอ้เหี้ยกูก็ไปหาโลมไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมาหาโล เอ้าดูกูได้เหรียญเงิน support คืออะไรวะ
damage 34% น่ะบอกแล้วไอ้แอนเต้แม่งการันตีนะ damage 30% ขึ้น